สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ผมบ่าวเตี้ยพารวยจะพามาติดตามตัวเลขกับน้องป้าคูณที่เพิ่นฝันแม่นครับงวดก่อนมันกับฝันเก็ดหนึ่งตรงๆครับท่านผู้ชมครับบ่าวเตี้ยพารวยก็เลยมาติดตามตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมทางบ้านงวดวันที่สองพฤษภาคมหกหกนี้ครับครับเดี๋ยวไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเตี้ยด้วยนะครับผม
สวัสดีครับป้าคูณสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับป้าคูณครับสวัสดีครับ
จ้า
โอ้โดนได้ครับท่านผู้ชมบ่ได้มาติดตามตัวเลขกับป้าคูณเนาะได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่เป็นความฝันเด้ แต่เพิ่นแปลได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งว่าซั่นเจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดหนึ่งเจ็ดก็
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งตรงๆเลยบ่
เออ
โอ้ยพอเที่ยงก็ได้ฝากมาติดตามเนาะเพราะว่าป้าคูณว่ามีความฝันแล้วงวดนี้ฝันดีพร้อมได้เลขไปฝากพี่ฝากน้องแน่นอนครับผมเนาะฝันว่าจังไหนเนี่ยป้าคูณ
ฝันว่าเพิ่นไปขายของแล้วเพิ่นพากันนั่นยายศรียายศรีกับยายวีเพิ่นได้ข้าวสารมา คนละกระสอบหรือคนละถุงนี่ล่ะ แต่เพิ่นเอามาเทแข่งกันอยู่ท้ายรถ
ที่ใส่ท้ายรถ
เอ้า แม่นเทคนละมุม ผู้นั้นก็อ้าวผู้ใดเอาข้าวสารมาแต่ไสอันของยายจอดกับยายอันวีเพิ่นว่า เอ้าคืออันเอามาเทไว้สิคือบ่ใส่ถุงดีๆข้อยว่าข้าวสารขาวจันพานอยู่ท้ายรถท้ายรถอัน
รถป้ายแดงอย่างดีนะครับท่านผู้ชม
เออ รถปิกอัพนั่นน่ะ
เต็มเลยรถเต็มรถเลย
ทะเบียนใหม่ๆเลย
ครับสี่ห้าศูนย์ห้าครับ
เต็มรถเต็มท้ายรถเลย
โอ้ยอยู่ท้ายรถเลย
อยู่ท้ายรถเลยนี่ล่ะอยู่มุมนี่แจนี่ ของผู้นั้นอยู่แจนี่ของผู้นี้อยู่แจนี่
ฟังดีๆนะครับท่านผู้ชม
เออ
มันจะมีคำว่าท้ายรถ
อยู่ท้ายรถเลยล่ะ ไปไปเจ้าของไปยืนเปิดท้ายเอ้าผู้ใดเอาเขามาเทไว้จั่งซี้ก็เลยว่าข้าวสารขาวจุนพูน อันพ่อใหญ่เลาก็เลยว่าของอันยายจอดตัวฟังทางนี้ของยายวีฟังทางนั้นเอาเพิ่นคือบ่ใส่ถุงจักแหล้วเพิ่นว่าเพิ่นเอามาเทแข่งกันไว้เอ้าเอาไว้นี่ล่ะก็เลยว่าเดี๋ยวสิจัดการเองก็เลยว่า <laughs> เวลากันอันนี้ไปขายของ
ที่ที่ปนกันไปเลยสะบ่
บ่บ่คนละกอง
แต่ว่าก็เป็นคนละกองอยู่
แม่นคนละคนละฝั่ง
เป็นสองกองเลยวันสา
เป็นสองกอง
อื
ข้าวสองกองจะว่าเอ้าคือคือเฮ็ดไปจั่งซี้ก็เลยว่าข้าวสารทั้งสองคนขาวจนพูนบ่มีเม็ดเหลืองเป็นหยังขาวนวลลุง
ม อืม
จะว่าโอ้ยบ่เคยฝันแนวนี้คือคือฝันซั่นดอก
มันมันก็ต้องทะเบียนรถอย่างเดียวแหล้วเนาะ
เออ
ฟังแต่ว่าอยู่อยู่ท้ายรถ
อยู่ท้าย ทะเบียนทะเบียนก็สี่ห้าศูนย์ห้า
สี่ห้าศูนย์ห้าคือจังว่าออกมาใหม่ๆงวดนั้นถือ
งวดอันอันไปเอาวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งมกราหรือวันที่หนึ่งกุมภา
มันออกห้าห้าละ
เออที่มันหาออกอะฮะ
ได้ยินอยู่
เออไปเอาไปเอาวันที่หนึ่งเลยวันไหนก็บ่ไปเอาไปเอามื้อนั้นไปสอนโลดมาวันที่หนึ่งพอไปเอาวันที่หนึ่งปุ๊บเลขมันนี่ล่ะสี่ห้าศูนย์ห้าก็ซื้อแต่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าสี่ห้าสี่บัดห้าห้าบัดบ่ซื้อ
อ๋อ <laughs> ก็จะว่ามีผู้ใดได้อยู่ห้าห้า
<laughs> อ่าไม่ใช่สีใดผู้เขาแปลเป็น
ได้
บ่ก็บ่บ่ว่าแปลบ่เป็นดอก แต่หมายความว่า
ถ้าบ่มักบ่
ว่า ไม่ไม่ เลขตัวนี้เลขเลขเป๋านี่มันบ่ออก
มันบอกรถแล้ว
อ่า
เออ ก็เลยบ่คิดว่ามันมันบ่ออกดอกนะเออ คันกูเทื่อโอ้ย
ปีนี้เป๋ามาสามเทื่อแล้วเด้อ
คันกูเทื่อก็นำมันแหล้ว
บอกให้ซื้อว่าหาหาก็ศูนย์หาเด้อยังบ่ซื้อเนาะ
เออ
บอกขนาดบอกเลย
เอางวดนี้สิแปลให้ตัวไหนจะแปลแต่แต่ทะเบียนรถอย่างเดียวแม่นบ่
แปลทะเบียนรถบ่ทันได้เบิ่งทำนายฝันตัวทำนายฝันว่าฝันเห็นข้าวสารแต่ว่าฝันเห็นข้าวสารนี่เป็นฝันดี
เป็นการฝันดีฝันว่า
เป็นการฝันดีเห็นข้าวสารขาวจึงพูนอัน อันนั้นมันเข้าบ่เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเอาทำนายฝัน
คันมีตัวเลขแสดงว่าเขาแล้วแม่นบ่
คันมีตัวเลขประกอบใส่เอา
ก็แปลเอา
เออ
คิดเอา
อันคือเลขเจ็ดหนึ่งนี่ก็บอกโทรไปบอกอาบอกอาว่าเออจะบ่มากกว่าเจ็ดหนึ่งซื้อไว้ในเด้อว่าซั่น
เขาเจ้าถือบ่ล่ะ
เขาเจ้าว่าบ่ปานใดเลยฝันเห็นข้าวสารหรือข้าวที่หุงสุกแล้วภายในเรือนทายว่าผู้ฝันจะได้รับข่าวหรือได้พบญาติหรือลูกหลาน
<laughs>
เอาแม่
เลขเสี่ยงโชคหกสี่หกหกสองศูนย์
ขอซื้อดีแล้ว
อ๋อ เนี่ยสองศูนย์ก็มีอีกละ <laughs> ได้
หกสี่หกสี่หกหกสองศูนย์ศูนย์เก้า
อ่า
หกศูนย์เลขสี่ตัว
นี่ คือเลขเสี่ยงโชค
เออเลขเสี่ยงโชค
ของทำนายฝัน
หกศูนย์หกเก้าหกสี่ศูนย์เก้าสองศูนย์ห้าตัว
แต่ว่าพอเที่ยงว่าจังไดมันก็ต้องเป็นทะเบียนรถนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเทอยู่กองกันอยู่ท้ายรถ
ห้าตัว เออมันมันมันอยู่ท้ายรถเลย
เออ
เอากองแกไผแกมัน
เออ จังไดก็ต้องว่าเป็นทะเบียนรถอย่างแน่นอนล่ะ
เออ เพิ่นจะมักเลขตัวใดหลายตัวเพิ่นมาก็เลยว่าเออคันแม่นให้ข้อยซื้อ
ครับผมสวัสดีครับ
คันแม่นให้ข้อยซื้อข้อยก็ซื้อซื้อเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเด้อแต่ว่าความข้อยมักแฮงน่ะคือเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เออเป็นหยัง
ตรงตรง
ตรงๆเลยบ่ได้ว่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งตรงๆบัดนี้ก็เลยว่าสาเหตุเป็นหยังคือมักเจ็ดหนึ่ง ข้อยยืนล้างถ้วยอยู่ซิงค์ล้างถ้วย บัดนี้อันจิ้งจกนั่นขี้เกียจบ้านเฮานั่นมาไต่แขนข่อย
ค่ะ ค่ะ
ปกติมันสิมาไต่แขนคนอยู่บ่ขี้เกียจเออมาไต่ปัดออกเพิ่นก็บ่ไปปัดเพิ่นออกเพิ่นก็บ่ไปเพิ่นก็ไต่ไปไปลูกไปหนีหนีมากวนแม่ในในอันอันนั้นเพิ่นก็บ่หนีก็เลยว่าโอ้ยเอาโชคมาอีกบ่
ค่ะ
จิ้งจกก็เจ็ดหนึ่งมันมาตัวเดียวกับหนึ่งก็แปลเลยเจ็ดหนึ่งตัวเดียว
โอ้จิ้งจกเจ็ดหนึ่ง
<laughs>
โอ้
ป้าคูณเพิ่นก็ ฝันครับท่านผู้ชม ครับเพิ่นก็ได้เลขทะเบียนรถเพิ่นห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่ห้าห้าสี่ห้าห้าครับหมุนเอาเลยครับท่านผู้ชม ครับเพื่อเป็นแนวทางเลขรัฐบาลฉลากกินแบ่ง ครับ ครับเอาปากกามาจดไว้ครับหรือว่าแคปหน้าจอไว้ครับ ครับ ครับฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งบ้าน งวดวันที่สองพฤษภาคมหกหกนี่ครับ ขอให้ เอฟ ซี เฮงเฮงมันมันๆรวยๆงวดวันที่สองพฤษภาคมหกหกนี่ครับ ครับบ่าว เตี้ย พารวยก็มีคลิปมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเตี้ย ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ